Hello สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ Mr.morgan มาอีกแล้วครับ มาแนะนำเรื่องของการซื้อแบนโจนะครับ บางคนเนี่ยอยากจะเล่นแล้วล่ะ อาจารย์มอร์แกนครับผมจะเล่นแบนโจ แต่ว่าผมต้องซื้อแบนโจเนี่ย ผมจะต้องเลือกซื้อแบนโจยังไงบ้าง เบื้องต้นเลยนะครับ คือแบนโจเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อน แบนโจเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีอะคูสติกนะครับ มันจะไม่มีไอ้ที่เสียบแจ็คหรือเป็นเครื่องไฟฟ้าใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ มันเป็นอย่างนี้ ดูให้ดีนะฮะ มันเป็นหนังเหมือนหนังกลอง และก็ตรงนี้หย่องเนี่ยเหมือนกับพวกไวโอลินนะครับ ใส่สายอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถอดได้นะ เป็นไม้เนี่ยเราถอดออกมา มันจะโล่งๆโปร่งๆฮะถ้าถอดมาแล้วก็เหมือนกับเป็นกล่องกล่องหนึ่ง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมก็ว่าไป นะครับ คอแบนโจ เป็นอย่างนี้ แบนโจนี้เป็นประเภท 5 สายนะครับ ก็คือมี 4 สายที่หัวนะครับ 4 สายที่หัวเนี่ย แล้วก็มีอีก 1 สายตรงนี้นะฮะ ครึ่งหนึ่ง เขาเรียกแบนโจ 5 สาย แบนโจมี 4 สายก็มีนะครับ คือตัวนี้ไม่มี ก็เล่นแค่ 4 สาย แบนโจตั้งสายคล้ายกีตาร์ครับ แต่สายหนึ่งจะไม่เหมือนสายหนึ่งเป็นโน้ตตัว D ตัวเรนะฮะ ปกติแล้วเราเล่นกีตาร์จะเป็นตัว E ใช่ไหมฮะ อันนี้จะเป็นตัวเร นี่ฮะ ทีนี้ แบนโจเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีของตะวันตกครับ อเมริกัน ถอดข้างหลังได้ ในนี้ก็มีเหล็กเป็นคอเหมือนกันนะครับ ตรงกลางก็มีเสียงจะเป็นอย่างนี้ เสียงแบนโจดังมากพอนะครับ พอที่ไม่ต้องเสียบสายแจ็คหากว่าคุณไปเดินเล่นตามโต๊ะในร้านอาหารเหมือนสมัยก่อนที่ผมเล่นเนี่ย คือเราไปเดินเล่นตามโต๊ะร้านอาหารเลยโดยที่ไม่ต้องเสียบแจ็ค เดินไปทั้งดับเบิลเบสทั้งแบนโจแมนโดลินแอคคอร์เดียนกีตาร์นะครับโดรโบ เราไม่เสียบแจ็คเลย เดินไปเล่นกันข้างๆโต๊ะเลยนะครับ อันนี้เป็นอะคูสติกโดยแท้เลยนะครับ เสียงมันจะดังมาก เห็นไหมครับ เอาละครับทีนี้คอแบนโจนะครับ เวลาเรา set up มันก็เหมือนกีตาร์ครับ ถ้าเป็นไปได้การตั้ง touching ของคอแบนโจเนี่ยก็ให้เหมาะมือกับที่ เราเล่นกีตาร์นั่นแหละครับ ถ้ามันสูงเกินไปก็ไม่ดี ฉะนั้นเวลาเราไปเลือกซื้อแบนโจนะหนึ่งนะครับ ผมอยากให้เลือกที่ เสียงก่อน แบนโจเสียงที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ย มันมักจะมีเสียงแบบออกป้องป้องป้องเหมือนกลองอะนะฮะ แต่ทีนี้อยู่ที่ว่าหลังจากนั้นเราจะมาปรับให้มันเสียงแหลมเสียงทุ้มด้วยการตั้งหนังให้มันตึงให้มันหย่อนตรงนี้นะครับ ทีนี้ เวลาไปเลือกซื้อคล้ายๆกันครับ ไล่มาเลยว่าแต่ละ เฟรตเนี่ยติดอะไรไหมแป๊กแป๊กแป๊กไหมนะครับ แล้วมันมีผลเวลาเล่นไหมนะครับ ทุกช่องเลย ถ้าตั้งทัชชิ่งแล้วยังปิดเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดนะก็ต้องไปลองดู นี่คือแต่ละสายนะครับ เมื่อเราเลือกซื้อกีตาร์เนี่ยไม่แตกต่างเลยนะครับทีนี้คอส่วนใหญ่แบนโจก็คอเล็กๆคงไม่มีปัญหาในเรื่องของการเล่นแน่นอนฮะการจับคอร์ดแบนโจ มันก็จับได้ไม่ยากเพราะว่าคอไม่ใหญ่มากนะกีตาร์ยังใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะครับถ้าหากว่าท่านเลือกที่เป็นประเภทก็เรียกมี tone ring หรือว่า tone link อยู่ข้างในนะฮะน้ำหนักมันจะมากขึ้นนะครับเวลาเราแกะกล่องตัวนี้ออกมานะครับ นะฮะถ้าเราแกะกล่องตัวนี้ออกมาเนี่ย มันจะมี เขาเรียกว่า tone ring อยู่ข้างในซึ่งของผมตัวเนี้ยมีแต่มีนิดนิดเดียวไม่ใหญ่นะครับผมจะแกะให้ดูเลย เอาละครับ เรายกแบนโจมาแล้วนี่ฮะข้างในมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม เป็นกล่องนี้เลย เป็นไม้นะครับก็มีน็อตอยู่4ตัว5ตัว มาดูข้างในข้างหลังแบนโจ แบนโจตัวนี้ เป็นแบนโจที่ผลิตน่าจะในช่วง 1970 นะครับปัจจุบันอายุ 40-50 ปีเข้าไปแล้วตัวนี้นะครับเป็นของเก่า Made in Japan นะครับยี่ห้อ Y นะครับยี่ห้อ Y ผมเคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะแต่วันนี้มาให้ดูข้างใน นี่ดูครับ ก็จะมีเหล็กคานตัวนี้อยู่ 1 เส้นตัวนี้เอาไว้สำหรับหมุนคอนะครับปรับคอปรับทัชชิ่งให้มันเอียงให้มันโค้งให้มันโก่งอะไรต่างๆนะครับตัวนี้ปรับตรงนี้เลยนะฮะแล้วท่านเห็นไหมครับตรงนี้ด้านในตัวนี้ เล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่า tone ring อันนี้เป็นลักษณะที่เล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะฮะ ด้านนี้จะเป็นขอบที่เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นเหล็กนะครับแต่ข้างในเนี่ยยังมีเหล็ก แท่งหนึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กหล่อนะครับใส่เข้าไปเหมือนกับเป็น ระฆังอ่ะเวลาเราเล่นเนี่ยตัวนี้จะทำให้เกิดเสียงที่มันดัง ก้องกังวานมากขึ้น เราสามารถซื้อมาเพิ่มได้นะครับคือเปลี่ยนได้ นะครับขนาดของแบนโจเนี่ย เราก็ซื้อมาให้พอเหมาะ เหมือนกลองอะครับเอาตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนได้ใหญ่เข้าไป เหล็กคุณภาพดีขึ้นหรืออะไรต่างๆก็จะทำให้เสียงเนี่ย มันดีขึ้นมันดังขึ้นแต่น้ำหนักก็มากขึ้นนะครับ แบกกันเมื่อยเหมือนกันนะเวลาเล่นจริงๆเนี่ยนี่ผมเอาไอ้ตัวข้างหลังมันออกแล้วนะมันเบาลงไปนิดนึงทีนี้พอออกแล้วลองฟังเสียงเป็นไง รู้ได้ทันทีว่าเสียงมัน ความก้องกังวานมันเบาลงเยอะมากเลยนะครับคนเล่นเนี่ยจะรับรู้ได้เลยนะครับความก้องมันหายไปเลย เห็นไหมครับนี่คือเราถอดมาแล้วนะครับ เราเปลี่ยนหนังได้เหมือนหนังกลองนะครับนี่เวลาเลือกซื้อถ้าคุณไปเปิดดูแล้วมันมีเจ้าตัวนี้ ราคามันจะเพิ่มขึ้นนะถ้าตัวนี้ ใหญ่ หนักหรือคุณภาพดีมันราคาจะแพงขึ้น ทีนี้แบนโจสำหรับมือใหม่บางครั้งอาจจะไม่ต้องมีขนาดนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นแค่ธรรมดาธรรมดาที่ราคา 2-3 พันบาทก็ใช้ได้ครับแต่เครื่องดนตรีเนี่ยถ้าราคาถูกๆเนี่ยส่วนมาก จะหาที่มันดีๆเนี่ยมันยากนะอันนี้เราพูดกันตามตรงดีกว่านักดนตรีนะฮะอุปกรณ์เครื่องดนตรีราคาถูก ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันมีที่ดีแต่ว่าหายาก ของดีเนี่ยมันก็มักจะควบคู่ไปกับคุณภาพ ค่อนข้างจะเกือบ 100% สำหรับผมนะครับผมผ่าน การซื้อขายเครื่องดนตรีหรือการเล่นเครื่องดนตรีมาพอสมควรนะถึงไม่มากมายนักแต่ก็พอสมควรไปสัมผัสมาหลายประเทศไปสัมผัสมาหลายยี่ห้อผมต้องบอกเลยว่า ราคาเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกคุณภาพเหมือนกันนะครับแล้วก็ยี่ห้อต่างๆนะครับอันนี้คือเราต้องบอกว่าถ้า no name กับแบรนด์อย่าง Gibson Fender อย่างเงี้ยโอ้โหมันต่างกันมากเลยนะครับอันนี้แน่นอนแล้วครับแต่ว่าแบรนด์ใหญ่ๆเขาก็ต้องขายราคาแพงขึ้นเพราะอะไรฮะ เขาก็ต้องมีเรื่องราวของการโฆษณาการทำการตลาดนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะนี่ด้านหลังตัวนี้ ทีนี้แล้วถ้าตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ ถ้าใหม่ๆราคาคงจะแพงพอสมควรนะครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ยี่ห้อ Motion เนี่ย Motion เนี่ย ราคาไม่น่าจะแพงนะ Motion น่าจะมาจากประเทศจีนนะครับ ตัวนี้ก็ผมซื้อมา 8,000 หรือ 6,000 บาทผมจำไม่ได้ซื้อมานานมากเหมือนกันนะครับไอ้ตัวเนี้ยคราวนี้เรามาดูตัวนี้กันบ้างครับตัวนี้เป็น ยี่ห้อ Motion นะครับเหมือนกันครับก็คือสาย 5 สายเหมือนกันลองฟังเสียงดู ตัวนี้อาจจะเสียงมันจะแหลมกว่าหน่อยหนึ่งนะครับเพราะผมตั้งหนังค่อนข้างจะตึงนะครับข้างในเหมือนกันไม่แตกต่างแต่ตัวนี้ ไม่มีโทนลิงนะครับข้างในเนี่ยแกะออกมาไม่มีโทนลิงฉะนั้น ความหนักเบาต่างกันตัวนี้จะเบากว่าหน่อยนะครับแล้วก็ คอตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัวทัชชิ่งหรือรายละเอียดของคุณภาพเนี่ยสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันค่อนข้างจะปรับได้ดีกว่าตัวนี้ปรับต่ำลงมามากไปมันก็จะเล่นไม่ได้นะ แบนโจเนี่ยเวลาเล่น ตรงนี้เสียงก็จะทุ้ม เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือแบนโจและต้องซื้อถ้าหากว่าใส่ capo ได้นะครับตัวเราจะเล่นได้หลายคีย์นะครับอย่างกรณีตัวนี้เนี่ยเราเล่นได้ G อย่างเดียวคีย์ G อย่างเดียวพอเล่นคีย์อื่นเนี่ยมันจะลำบากแต่ตัวนี้มันมี capo ตัวนี้เลื่อนไปมาได้นะครับเลื่อนไปมาได้เปลี่ยนคีย์ได้ต้องมี capo คาดตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็เลื่อนไปมานี่คือแบนโจครับฉะนั้นเวลาจะเลือกซื้อแบนโจ อุปกรณ์นี้มาติดเพิ่มนะครับผมติดเพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเกือบครึ่งหนึ่งของแบนโจ <laughs> สั่งมาจากอเมริกานะครับเมืองไทยไม่มีหรือมีผมไม่ทราบเหมือนกันนะแต่นี่อาจารย์ทรแบนโจเนี่ยเขาสั่งมาให้ผมนะครับหรือบางท่านใช้วิธีการตอกตะปูลงไปเป็นหมุดนะครับผมทำไม่เป็นตัวนั้นนะครับก็เลยไม่ได้ทำซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะครับมาล็อกตัวนี้นะครับ นี่คือแบนโจยี่ห้อ Motion ตัวนี้นะครับลูกบิดอะไรเหมือนกันนะ คุณภาพเสียงต่างกันแล้วก็ touching การเล่นต่างกัน เอาละครับเราไปดูถ้าหากว่าอยากจะซื้อแบนโจเนี่ยให้เลือกตามที่ผมว่าเนี่ยครับคือดูว่า touching ที่เขาตั้งมาเป็นยังไงได้ไหมนะครับถ้ายังตั้งไม่ได้เวลาเราต้องมาตั้งเองอาจจะตั้งไม่ได้ตั้งไม่เก่งพอเนี่ยอันนี้จะลำบากอาจจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาตั้งให้นะครับต่อมาก็คือถ้าหากว่าคอมันแอนมันองมันโก่งเกินไปนะหรือแฟลตเนี่ย ไม่ smooth เวลาเราลากเราลื่นอย่างเงี้ยเราก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับฉะนั้นเวลาจะซื้อก็ต้องมองตรงนี้ด้วยนะครับทบทวนนะครับไล่มาตั้งแต่ เสียงที่ออกมา เราไปฟังเสียงแบนโจจากที่คุณชอบมาก่อนว่าใกล้เคียงไหม คือเราเอาตัว 2,000 เป็นตัว 220,000 เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้หรอกครับแต่ว่าไปดูว่าใกล้เคียงไหมที่เราชอบไหมประการต่อมาเสียงแล้วไปดูซิว่ามันมี tone ring tone link ข้างในไหมนะครับน้ำหนักเป็นยังไงบ้างคุณภาพเสียงออกมาแล้วก็คอเวลาเล่น ถูกมือเราไหมเข้ากับมือเราไหมนะครับ เอาละถ้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วดูราคาว่ารับได้หรือเปล่า <laughs> นะครับ ถามว่าถ้า 3-4 พัน 2,000 ซื้อมาฝึกเล่นได้ไหมได้ครับแต่เชื่อผมเถอะครับว่า มันจะต้องมีการปรับแต่งแน่นอนนะครับในการที่จะทำให้มันออกมาเหมาะสม คือซื้อมาใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ต้องมาปรับแต่งให้เข้ากับมือเรานะครับ 2,000 ก็เล่นได้แต่ถ้าถามว่า ได้ระดับไหนมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ 220,000 มันก็เล่นได้แต่ต้องดูว่าเหมาะกับเราหรือไม่ผมอยากจะซื้อตัวละ 200,000 เหมือนกันนะประการแรกคือไม่มีตังค์ <laughs> ประการ2ไม่รู้ซื้อไปทำอะไรก็ไม่ได้เล่นอาชีพแค่เอามาสนุกสนุกเนี่ยนะแต่ถ้าคนที่เขาเล่นอาชีพก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกีตาร์สิผมก็ต้องทุ่มเทกับมันเต็มที่เพราะว่าเรา มาทางสายนั้นโดยเฉพาะอะไรประมาณนี้ครับอยู่ที่ความถนัดของคุณนะครับตัวละ 200,000 2 ล้านเราก็ซื้อถ้าเราใช่ถ้าเรามีเงินด้วยนะครับ <laughs> เอาละครับเจอกันใหม่นี่คือเบื้องต้นของการเลือกซื้อแบนโจยกตัวอย่างให้เห็นแกะให้ดูกันเลยทีเดียวเอาละครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย